สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ เฮโซคุริ เฮโซคุริ เงินเก็บลับๆ เฮโซคุริโอชิเตอิรุ กำลังเก็บเงินลับๆอยู่ โนมิไค โนมิไค งานเลี้ยงสังสรรค์ ไคชาโนโนมิไคนิอิคุ ไปงานเลี้ยงของบริษัท โซเบสึไค โซเบสึไค งานเลี้ยงอำลา เซมไปโนโซเบสึไคนิซังคาซุรุ ร่วมงานเลี้ยงอำลารุ่นพี่ คังเกไค คังเกไค งานเลี้ยงต้อนรับ ชินจินโนคังเกไคกาอารุ มีงานเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่ ซังเกียว ซังเกียว ทำงานล่วงเวลาหรือว่า โอ ที คิโนวะซังจิคังซังเกียวชิตะ เมื่อวานทำ โอ ที สามชั่วโมง อิเนมุริ อิเนมุริ งีบหลับในที่ทำงาน ชิโกโตจูนิอิเนมุริซุรุ แอบงีบระหว่างทำงาน ไคกิ ไคกิ การประชุม ไมอาสะคุจินิไคกิการุ ทุกเช้ามีประชุม เก้าโมง ชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ